แกะเลย แกะเองเลย แอร์ห้าเอาปากกาด้วยนะผ่อนเดือนละพันหนึ่งอยู่ที่ไหนเนี่ย มาจากไหนกัน
ชลบุรี
ชลบุรีนะ หยุดยังครับ หยุดปีใหม่ยัง หยุดแล้วเนาะ Apple ไอ ดี มีใช้อันเดิมได้เนาะ โอเค แน่นแน่นอืม iPad อะเปิดค่อนข้างยาก อ่ะอันนี้คือบัตรประชาชนกันดีกว่าเก็บกันนะปีใหม่ไปเที่ยวไหนครับ ไม่ไปไหนเหรอ มานี่ <laughs> โอเค อ่ะสิบห้า Pro Max มามาเลย เอาสีอะไรเนาะสิบห้า Pro Max อ่ะลองแกะดูก่อน ดูดูสีอะไรเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวใส่ใส่ Apple ไอ ดี ตัวเองได้เลยนะ อ่ะ อันนี้เป็นสี Starlight นะครับ ฟรีดาวนะครับ เป็นคืนบัตรประชาชนแล้ว กับชลบุรีนะ เปิดเครื่องข้างบน สแกนลายนิ้วมือก็อยู่ข้างบน อืม
ไม่เนี่ยพี่
อะไรครับปากกาไงเดี๋ยวเราเอาปากกาแกะเลยไป แกะเลยของเราปากกาเนี่ย แกะเลย ปากกานี่ก็เดี๋ยว pairing กัน เวลาแตะตรงนี้มันก็จะ pairing กัน แกะใหม่ สองอย่างผ่อนแค่พันหนึ่งร้อยโอ้ iPad กับปากกา อ่าแปะเลย นั่นแหละเออเวลาปุ๊บมันก็จะดูดกัน เดี๋ยวเราตั้งค่าก่อนนะ มันยัง